สวัสดีแฟนๆรายการเส้นทางบันเทิงนะคะ วันนี้อยู่กับเจด้าค่ะ วันนี้เจด้ามีฉากบู๊ของพี่อ๊อฟชนะพลในละครทางเสือผ่านมาให้ชมกัน จะดุเดือดแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ละครทางเสือผ่านคืนนี้การเริ่มเดินหน้าปฏิบัติการภารกิจแก้แค้นเพื่อเอาผิดคนชั่วมาลงโทษให้ได้ค่ะเริ่มจากขอเป็นอาสาสมัครเพื่อต้องการสืบข้อมูลบางอย่างนี่ค่ะหมวดยิ่งศักดิ์จอร์จ ฐปนัทอีกหนึ่งตัวช่วยที่ไว้ใจได้แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดมีแก๊งคนร้ายที่รอดักซุ่มอยู่ยิงเข้ามาเต็มๆค่ะ
เรากำลังจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเขามาสมัครเป็นอาสาทั้งที่ตอนแรกเขาก็ไม่สมัครอะไรเงี้ยเสร็จปั๊บมีผู้ร้ายผ่านเข้ามาโดนยิงตึ้มเลย
เราก็มีแผนอยู่ในใจนะครับ หลังจากที่เหตุการณ์ในครอบครัวมันผ่านช่วงวิกฤตมาการสูญเสียขึ้นมา แล้วก็เราก็แบบอยากจะทำอะไร เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเอง แต่ครั้งนี้เราอยากจะแบบมาฝึกด้วยเผื่อจะมีข่าวสารอะไร แล้วเราก็จะไป มีแผนของเราต่ออะไรเงี้ย อันนี้ก็ฝึกไม่รู้อะไรทะเลอะทะล่าฝึกกลางแจ้งก็เรียบร้อยดีครับ
แจ้งมาก
อบรมในห้องแอร์หน่อยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเช้าอบรมในห้องแอร์ช่วงบ่ายออกไปภาคสนาม
เดี๋ยวได้ข่าวตั้งแต่7 โมง
ก็อีกหนึ่งฉากครับในละครเรื่องทางเสือผ่านครับก็เป็นการรวมตัวเพื่อความสามัคคีนะครับของคนในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นอยากให้ติดตามตลอดทุกตอนเลยนะครับในทางเสือผ่านครับ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนรอชมหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
ติดตามได้ในละครทางเสือผ่านนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV